อินทผลัมนะคะโรคเกี่ยวกับอินทผลัมนะคะ ก็มีนะคะพืชทุกชนิดจะมีแมลงรบกวนจะมีโรคจะมี พูดง่ายๆว่าเป็นปัญหาประจำตัวของเขานะคะและเป็นปัญหามากที่สุดตอนนี้นะคะก็คือผีเสื้อกลางคืนซึ่งมามันจะใช้เวลาไม่เกิน7 วันนะคะมันก็จะลามไปทั่วเลยอย่างที่เห็นนี่นะคะเราลิใบออกหมดอย่างต้นนี้นะคะลิใบออกหมดเพราะว่ามันมาวางไข่แล้วมันแพร่ระบาดรวดเร็วมากส่วนด้วงนะคะด้วงเนี่ยกว่าต้นต้นหนึ่งที่จะล้มต้นใหญ่ขนาดนี้ที่จะล้มนะคะมีเวลามากกว่า4 เดือนนะคะการที่ต้นที่ ด้วงกินจนตายนั่นแสดงว่าเราไม่ได้ผ่านไปดูต้นนั้นเลยหรือเราไม่ได้สังเกตนะคะไม่ได้สังเกตไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้ดูลักษณะที่ผิดปกติไปของต้นอินทผลัมนะคะเพราะว่าด้วงเนี่ยจะเจาะนะคะเจาะเข้าไปนะคะแล้วก็กินอยู่ในใจกลางนะคะอยู่ในใจกลางเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้นอินทผลัมเนี่ยจะสามารถดูดน้ำนะคะเอาไปเลี้ยงลำต้นได้และยังเขียวสดชื่นเหมือนเดิมโดยที่เราไม่สังเกตเลยว่าเขากำลังโดนด้วงเจาะอยู่แล้วก็ป่วยอยู่นะคะมาเห็นอีกทีก็คือกลวงหมดแล้วเกินแก้แล้วนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะถ้าเราจะสังเกตว่าต้นนั้นโดนด้วงหรือเปล่าให้ดูยอดกลางนะคะยอดกลางตรงกลางเลยนะคะใบมันจะสั้นนะคะใบมันจะสั้นมันไม่สามารถยืดตัวได้เพราะมันไม่สามารถได้รับสารอาหารเต็มที่ใบมันจะสั้นกุดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วหงิกงอนะคะแค่เห็นใบสั้นให้สันนิษฐานได้เลยว่าข้างในนั้นมีด้วงนะคะหรือใช้หูไปแนบฟังดูนะคะตอนพลบค่ำนะคะมันจะได้ยินเสียงกัดเนี่ยชัดเจนมากๆนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะยาที่เราใช้เมื่อก่อนนะคะเราใช้นาวานอกนะคะเป็นคอไพลิฟอร์ดซึ่งก็ได้ถูกระงับการใช้ไปแล้วทีนี้ตัวหนึ่งที่เราจะใช้นะคะได้รับการแนะนำจากไบเออร์ซึ่งมาแนะนำเราที่นี่นะคะที่สวนนี้นะคะก็คือตัวโปรวาโดนะคะโปรวาโดนะคะหรือชื่อสามัญว่า อิมิดาโคฟิตนะคะอิมิดาโคฟิตนะคะหรือชื่อแบรนด์ของไบเออร์นะคะก็คือโปรวาโดนะคะซึ่งเราใช้ร่วมกับนะคะโพลีแท็กนะคะ ชื่อสามัญคือเบต้าไฟฟูลินนะคะเบต้าไฟฟูลินเราจำชื่อยี่ห้อคือโพลีแท็กของไบเออร์นะคะซึ่งเราใช้รวมกันเพื่อในการดูดซึมนะคะพอเราลาดจังโคนใบตรงไหนก็แล้วแต่นะคะมันจะดูดซึมเข้าไปในลำต้นตัวนี้นะคะจะอยู่ในต้นอินทผลัม3 เดือนนะคะพอมันดูดเข้าไปอยู่เต็มลำต้นแล้วในปริมาณที่พอเพียงด้วงที่อยู่ภายในเมื่อกัดกินนะคะเขาก็จะเน่าและตายทีนี้ ในต้นอินทผลัมนะคะถ้าอย่างเห็นต้นนี้นะคะเราเจาะเข้าไปนะคะเจาะแล้วอัดยาเข้าไปฉีดพ่นเข้าไปเพื่อให้ต้นเนี่ยดูดซึมยาเข้าไปเต็มที่นะคะแล้วด้วงที่อยู่ภายในจะตายเมื่อด้วงตายไม่ได้กัดกินต้นอินทผลัมต่อไปนะคะรูที่เจาะเป็นรูใหญ่ๆเลยนะคะหรือเกิดอาการตรงนี้นะคะ อินทผลัมเขาจะซ่อมตัวเองนะคะเขาจะซ่อมตัวเองก็คือเขาจะมีรากงอกออกมาและซ่อมตัวเองปิดรอยแผลนั้นได้นะเพราะนั้นด้วงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่ที่น่ากลัวคือการเอาใจใส่ดูแลของเรานะคะถ้าเราดูแลเอาใจใส่ไม่ดีนะคะพลาดไม่ติดตามนะคะมันก็จะเป็นโอกาสให้ด้วงโจมตีและทำลายต้นเราได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ ใช้ยังไงนะคะก็ฉีดตามนะคะที่ข้างกล่องนี้แนะนำเลยนะคะการฉีดนะคะ ให้หยุดใช้ยานะคะให้หยุดใช้ยาในช่วง ให้ผลผลิตนะคะโดยเฉพาะเดือนเมษามีนาเนี่ยยังฉีดได้นะคะเมษาห้ามฉีดนะคะเพราะว่ามันจะคุม3เดือนเมษานะคะพฤษภามิถุนากรกฎาเราเก็บผลผลิตแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือห้ามฉีดนะคะมีนาเมษาเนี่ยห้ามฉีดเลยนะคะเพราะว่าเราต้องนับจากถอยหลังมาสมมุติเราเก็บผลผลิตเดือนกลางเดือนมิถุนายนนะคะก็นับมาเป็นพฤษภาเมษามีนาเพราะฉะนั้นมีนานี่คือห้ามฉีดแล้วนะคะเพราะว่ามันจะผลของมันนะคะดูดซึมมันจะไปอยู่ในผลผลิตเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสารตกค้างนะคะจะมีผลต่อการนำส่งออกนะคะเพราะถ้าเรานำผลไม้ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเขาเจาะปุ๊บมันจะมีสารตกค้างอยู่ในผลมันก็จะเป็นผลเสียกับเกษตรกรบ้านเรานะคะไม่ว่าใครจะนำออกแต่ทุกคนที่นำออกมันจะออกในนามประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะเป็นสารตกค้างอาจจะมีผลเสียอื่นๆกับเกษตรกรคนอื่นๆได้นะคะ เราควรจะใช้เดือนไหนนั้นนับเดือนถอยหลังไปหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะคะการเก็บเกี่ยวผลผลิตจะหมดภายในเดือนสิงหาเพราะนั้นกันยาเราก็เริ่มได้เลยนะคะกันยาเราก็เริ่มได้เลยให้เขาดูดซึมไปเพราะว่า3เดือนนะคะจะมีฤทธิ์อยู่เพียง3เดือนแล้วก็หายไปนะคะอันนี้คือข้อมูลที่ได้รับมานะคะถามว่าเรามีจำหน่ายไหมมีนะคะเรามีจำหน่ายนะคะกดมาได้ที่นะคะ 095-545-4028 หรือมารับได้ที่ฟาร์มนะคะพร้อมความรู้หรือมาดูตัวอย่างจากเราได้นะคะอย่าลืม add ไลน์มานะคะ ed9193 ค่ะสวัสดีค่ะ